ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู ประเสริฐเลิศรสตลาดปากช่องหอนาฬิกานะคะก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ เนื้อเขาก็มีใช่ไหมคะ มี หมู
มีหมูยอ
หมูยอ
ทำเองลูกชิ้นหมูทำเอง
ลูกชิ้นหมูเขาทำเองนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ มีมีสดเปื่อย นะคะ เป็นน้ำใสค่ะ เราก็ชอบกิน ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ร้อนๆนะคะ อากาศเย็นๆก็กินก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้อร่อยค่ะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวหอมเลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะลูกชิ้น นี่ ใส่ผัก ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสค่ะ เป็นเนื้อนะคะ ลูกชิ้นเนื้อเขาก็ขายนะคะ
สองคู่หูคู่หาเดี๋ยวดูว่าเขาจะยืนเปล่าไอ้ตัวนั้นเนี่ยสองงานไม่ค่อยยืนแล้วนะ ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบครับรอรอนิดนึงฮะ ไปแล้วซ้ายขวา ใจเย็นๆนะ จะยืนไม่ยืนจะยืนไม่ยืน ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โห เฮ้ย นี่ฮะ อาจจะให้เงินรางวัลเด็กยอดนะครับเชิญเลยเดี๋ยวมีทางทีมงานเราอุ้มไปถึงที่เลยนะครับ โอ้โห วันนี้เราเล่นเป็นแบบสวยงามเลยฮะ